เมื่อพูดถึงสมาร์ทโฟนในกลุ่มเรือธงที่กำลังเป็นที่สนใจอย่างมาก ในช่วงนี้คงหนีไม่พ้นการเปิดตัวของ POCO F แปด Ultra และ POCO F แปด Pro ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าแตกต่างกันอย่างไร และควรเลือกตัวไหนที่ตรงใจที่สุดแต่ที่น่าตื่นเต้นคือทั้งสองรุ่นนี้มีความสามารถและคุณสมบัติที่น่าจับตามองไม่แพ้กันเลยทีเดียว ล่าสุด Xiaomi ได้ประกาศเปิดตัวซีรีส์ POCO F แปด อย่างเป็นทางการ ซึ่งประกอบด้วย POCO F แปด Ultra และ POCO F แปด Pro ที่จะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นี้ โดยทั้งสองรุ่นนี้จะมีความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ และสเปคที่เน้นความแรงและความจุสูง เพื่อรองรับการใช้งานในยุคดิจิทัลที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับ POCO F แปด Ultra นั้น มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุถึง หกพันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ซึ่งเป็นจุดเด่น ที่ช่วยให้ใช้งานได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อยๆ ซึ่งนี่คือจุดขายที่หลายคนรอคอย เพราะในยุคที่สมาร์ทโฟนกลายเป็นอวัยวะที่ ห้า ของเราการใช้งานต่อเนื่อง และแบตเตอรี่ที่อึดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ส่วนสเปคของ POCO F แปด Ultra ยังรวมถึงแรมขนาด สิบสอง จี บี พร้อมหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก จี บี และรุ่นสูงสุด ที่ให้แรมถึง สิบหก จี บี กับพื้นที่จัดเก็บ ห้าร้อยสิบสอง จี บี ซึ่งสามารถขยายได้สูงสุดถึง หนึ่ง ที บี เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเพราะตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการพื้นที่เก็บข้อมูลเยอะรวมถึงความเร็วในการประมวลผลที่รวดเร็วและลื่นไหล ในด้านดีไซน์มีให้เลือก สอง สีคือสีดำและสีน้ำเงินเดนิม เพื่อให้เข้ากับสไตล์และความชอบของแต่ละคนทั้งนี้ POCO F แปด Ultra ยังมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ที่ให้ภาพคมชัด และสีสันสดใส รวมถึงเทคโนโลยีเสียง Bose ที่เสริมประสบการณ์ความบันเทิงแบบเต็มอิ่ม และไม่แพ้กัน POCO F แปด Pro ก็มีความน่าสนใจไม่น้อย โดยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เอ็ม เอ เอช ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานหนักๆ ได้อย่างดีเยี่ยม รวมถึงสเปคที่คล้ายคลึงกับรุ่น Ultra คือ RAM สิบสอง จี บี และหน่วยความจำสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง จี บี รวมทั้งมีให้เลือกสีดำน้ำเงินและ Titanium Silver เพื่อให้เหมาะกับสไตล์ของผู้ใช้แต่ละคน ทั้งนี้ POCO F แปด Pro ยังได้รับการรับรองจากหน่วยงาน TDRA ซึ่งเป็นเครื่องหมายรับรองด้านความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือ และมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล Snapdragon แปด Elite ที่เป็นหนึ่งในชิปเซ็ตระดับเรือธง พร้อมหน้าจอ AMOLED และเทคโนโลยีเสียงคุณภาพสูงจาก Bose เช่นเดียวกับรุ่น Ultra เป็นที่น่าจับตามองว่าทั้งสองรุ่นนี้จะกลายเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดสมาร์ทโฟน ระดับพรีเมียมในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแบตเตอรี่ และพื้นที่เก็บข้อมูลที่ตอบโจทย์ยุคที่เราใช้สมาร์ทโฟน เป็นเสมือนเพื่อนคู่ใจในชีวิตประจำวันแล้ว คุณล่ะคิดว่าทั้งสองรุ่นนี้เหมาะกับความต้องการของคุณไหม หรือต้องการความแตกต่างกันไปในด้านไหน มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลย